มาโอเคครับคุณผู้ชมเอา <laughs> ตอนนี้มันหมุนเน็ตช้าโอเคครับผมมาเรามาอยู่กันในเกม อาร์ วี อีกแล้วนะครับ หายกันไปนานเลยนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับ โอเคมา เดี๋ยวนี้ผมขอเล่น อาร์ วี สักตาก่อนละกันนะครับ เพิ่งโหลดมานะครับผมนะได้ประมาณวันหนึ่งเองยังไม่ได้เล่นเลยนะครับเพิ่งเข้ามาโหลดทรัพยากรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่น ห้าห้า ดีกว่านะสักตาดีกว่า อันนี้หมดจัดอันดับ เดี๋ยวเราเล่นได้ป่าววะ แบบทีมเราอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร เดี๋ยวเรา มาเล่นแบบนี้ได้ไหม <laughs> เราเราจะไปยังไงอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอันนี้อันนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องโหมดปกติก่อน มาเดี๋ยวเราสุ่มทีมไปเล่น นะครับ เรามาเรามาสุ่มทีมไปเล่นกันวันนี้คือนัดไม่มีใครว่างน่าจะไม่ไม่ได้นัดด้วยแหละ นะครับแต่น้องๆมันไม่ว่างกันนะครับก็เลยได้มาถ่ายกันสองคน <coughs> มาโอเคครับเริ่มเกมกันเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาตัวละครที่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีคนเล่นป่าไหม
ข้าจะอาจเจ้าให้คว่ำจนไม่คิดจะกลับมาต่อสู้อีกเลย
โอเคมีป่าแล้วงั้นเดี๋ยวเราเล่นแรดแล้วกัน โอเคครับ อันนี้ flicker เราควรใช้ flicker ใช่ไหมแรดอะโอเค อันนี้น่าจะ rune อ๋อไม่ใช่ใช่ป่าวะ ไม่ใช่แหละ อันนี้อะไร อ๋อมันยังไม่ได้โหลดอีก โอเคครับเราเล่นเป็นมวยไทยนะฮะ เอ่อแรดเราเล่นเป็นแรดนะครับ โหง่ายเลยดิคุณผู้ชม เจอแบบนี้ง่ายเลยดิ คิวรัวๆเลย เรียวมานี่น่าจะมือใหม่นะพวกนี้นี่นี่น่าจะเป็นตัวละครที่เขาไม่ค่อยได้แตะกันหรือเปล่าแล้วเขาจะ เอ่อ เอามาเล่นอะแบบอันนี้เขาอาจจะลงแรงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
มาผมเราเล่นเลนล่างนะครับ คือแบบเล่น เล่นเล่นคนเดียวไม่เหงาจริงด้วยเกมเนี้ยไม่ไม่ไม่ใช่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้คุยในดิสอ่ะอันนี้เหงาจริง เหงาจริงไม่ได้คุยในดิสอ่ะ ไปเราค่อยๆหยอดไปทีละนิดทีละหน่อย เขาคิดอะไรอยู่วะ อ้าวเสร็จแล้วสวย
เสร็จไปหนึ่งใครแน่ก็เข้ามา
โอ้โห
ลองชิมดิดู
อะไรนี่ตัวนี้ เฮ้ยผมจำชื่อตัวนี้ไม่ได้อะชื่ออะไรวะ
ขอเช็คระยะหน่อย
อ่าเรียบร้อยน่าจะไม่รอดแล้วแหละ อุ้ยพี่ช้างพี่ช้างมาพี่ช้างมา สวย ไม่รอดแล้วครับ เอาอุตส่าห์ปล่อยให้แล้วน่ะโอ้โห เดี๋ยวเราต้องไปทั่วเลยเพราะล่างมีเรียวมะอยู่ ผมพูดถูกปะมันชื่อเรียวมะปะ <laughs> อะไรอะไรเซลฟิสเหรอ เซลเหรอเซลฟิสเหรอ เฮ้ยเราไม่ต้องฟาร์มใช่ไหมหรือว่าเราฟาร์มได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมลืมชื่อไอ้ตัวเนี้ยตัวยิงปืนเนี่ย
เขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
ลาวิวเออจำชื่อไม่ได้แล้วไอไอลาวิวเนี่ย ไอไอตัวนี้ผมเคยหนึ่งหนึ่งอะไม่ชนะเลยนะ เก่งมากเก่งจริง หรือเป็นเพราะว่าผมอาจจะเล่นไม่เป็นก็ได้นะ มาช่วยกันดิตี้มาช่วยกันดิตี้ อ่า อะไรอ่ะโดนลัดอ่ะโดนลัดไปสองอ่ะ โดนลัดไปสองคุณผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาเคลียร์เลนล่าง เราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะเรา เป็นฝ่ายรับผิดชอบเออฟิกเกอร์ออกโอเค แต่ตอนนี้ผมต้องไปเอาเลือดก่อนนะครับไม่ไหว มีเท่าไหร่กดใช้ให้หมดเลยทีเดียว มาดิ เจอกันหน่อย สวย อ้าวไปไหน เฮ้ยผมถ่ายไม่เป็นอ่ะขอโทษด้วยนะ ผมผมถ่ายถ่ายออกมาไม่เป็นอ่ะ ลืมลืมลืมมันมันยังไม่ชินอ่ะ โทษทีครับโทษที ไปเดี๋ยวเราไปดูเลนกลางกันดีกว่า รู้สึกว่าโอ้โหเลนบนเราโล่งมากอ่ะ จริง มานี่มา เลี้ยวม้าโอ้โหเพลินเลยนะข้างบนน่ะ ไม่รู้ว่าเรามาปะ โอ้ยคุณผู้ชมผมจะโดน ผมจะแตกคุณผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยๆหยอดไปทีละสเต็ป ค่อยๆหยอดมุก อะไรอ่ะโดนลาดอ่ะโอ้โห ตัวอะไรลาดวะ ลิลิน่า โถ เนี่ยจะลาดเราอีกเนี่ยดูทรง
มีแต่พวกกระจอกหัวร้อนไปหมดแล้ว
ลาวิว เฮ้ยเลนล่างเราดูไม่ไหวเลยเนี่ยดูเอื่อยเฉื่อยกันจังเลย จะเอ๋ เรียบร้อย นี่ไงโดนลาดคืนเป็นไงล่ะ เดี๋ยวเลนกลางไม่มีใครดูเลยนะ เฮ้ยเลนกลางเลนกลางเลนกลางโดนแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเอ้ย อัชแวบอัชแวบเรียบร้อย
กระจอกหัวร้อนไปหมดแล้ว
เหมือนเจอมือใหม่เลย ไม่น่าจะใช่บอทนะครับ น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ ไม่ก็เอาตัวละครที่ไม่เคยเล่นมาปั้นนะฮะน่าจะประมาณนั้น แต่ครั้งนี้ผมจะไม่โดนลัด ผู้ชมเชื่อผมป่ะผมจะไม่โดนลัด นำไทยออกเลยเนี่ยเรียบร้อย เราเคลียร์บนด้วยดีกว่า บนไม่ค่อยมีใครมาเลยนะ ไม่เห็นแต่เลียวม้าเนี่ย
ลองชิมดิดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ดูเหมือนเกมนี้จะจบเร็วเนี่ยโอ้โห
ลองชิมดิดู
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวเจอเซลฟิสแน่เลย เซลฟิสหรือซานิสวะชื่อมันอะ
เขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
อ้าวไม่ใช่หรอไม่ใช่เซลฟิสหรอ ไม่ใช่ซานิสด้วยเปลี่ยนชื่อใหม่หรอ ไปไหนละ มาดิ อ้าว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 โอ้โห ฟิกเกอร์หนีกันตอนนี้ เดี๋ยวผมขอกลับป้อมก่อนไม่ไหวเลือดจะหมดละ
Your tower has been destroyed. Legendary.
โอเค
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ดูเหมือนว่าเกมนี้เราจะเป็นฝ่าย เป็นฝ่าย เอ่อ คุมเกมได้ดีนะครับ อยู่แล้วก็เพราะอยู่กับผมไง เออ ตีเลยชนะตลอดอะ นี่ดูดูดูนะ ผมจะเก็บฮาให้ดู เออ เดี๋ยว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  โอ้ โอ้ไม่น่าโม้เลยอะไรวะ <laughs> ห้าหนึ่งไม่ไหวครับ พลังแรงโม้เยอะเกิน โอ้มันเหมือน มันแต่ก่อนมันเป็นเซลฟิชใช่ไหมคุณผู้ชม มันเลยเหมือนหมดสัญญาป่ะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นนี้ป่ะ
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
ดูเหมือนว่า มันจะไปลุมอะไรกันตรงเลนกลางวะเนี่ย มานี่ผมขอมาแก้สถานการณ์คืน
Defeated.
นี่เสร็จผมไปสอง
You have defeated an enemy. Double kill.
ทีนี้ใครก็ได้ครับ เฮ้ย ล่างล่างโดน ล่างโดน ล่างโดนแล้ว ผมว่าเราต้องไปเคลียร์ด้านล่างแล้วผมว่านะ เฮ้ย เดี๋ยวเอามังกรปะ เอามังกรเลย โอเคครับ ผมว่าตัวผมคนเดียวคงไม่ไหว
จะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
เลนล่างเราไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูดิป่า ป่าฝั่งนี้มีใครหรือเปล่า โอเค ไม่มี ชืบ มา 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 อึดแค่ไหนก็เรียบร้อย เอ้ย เลียวม้ายังไง โห เลียวม้าโดน โดนเลียวม้าฝั่งผมเก็บอะครับ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ป้อมมันจะแตกแล้วนี่ เออ ไม่ต้องใช้หรอกคลิปอะ ผมลุยเดี่ยวเลย มา
Legendary. แทงเขา An ally has been defeated.
เลนกลางโดนยับเลย
Bloodbath.
ค่อยๆหยอดเข้าไปนะครับ คุณช้าง โอ้ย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  คลิปยังตีแรงเลยดูดิ
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย เรียบร้อย เอาเปล่า เอายังไง ยังไงลาวิล เรียบร้อยโดนผมลาดเป็นไงล่ะ เฮ้ย รู้สึกว่าแรดแรงขึ้นนะเนี่ย เฮ้ย ฝั่งนู้นแตกแล้ว ไปไปเข้าเลย เอาอ้อ แล้วผมปล่อย skill อะไรนะ ลาวิลจะเกิดพอดีครับคุณผู้ชม เราไม่ยอมให้เกิดแน่ เฮ้ย flicker ออกก่อน เราต้องใช้โอกาสนี้นะฮะ ทำให้เราชนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือนว่าใกล้จบแล้วครับ สวย เป็นไงล่ะ มาดูกันว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับ ต้องเป็นผมแน่ๆเลยนะฮะ ผมมั่นใจมาก ผมค่อนข้างที่จะเก็บเยอะเลยทีเดียวเชียวนะครับ มาคุณผู้ชมมารอดูเลย นี่เป็นไง ดีทุกอย่างนะฮะ รอดูได้ เอ็ม วี พี แน่นอน อะไรอะคำขอเพื่อนอะไรวะ ผมได้ เอ็ม วี พี ป่ะ เอ้า เอาทำไมโคโดโมได้อะครับคุณผู้ชมมันบั๊กหรือเปล่า <laughs> โอเค ก็ เอ้ย เอาตรงผมก็คิดถึง Free Fire เหมือนกันนะเว้ย คุณผู้ชม คิดถึงอยู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเราได้คอมนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่นสองเกมนี้แหละ โอเคครับ เดี๋ยวประมาณนี้ละกันนะฮะ คลิปในวันนี้นะครับ ก็มาเล่น อาร์ วี นะฮะ มาเล่นก่อนนอนแล้วกันนะครับ ถือว่าก็เลย ก็เลยแบบก่อนนอนก็เลยว่าจะอัดทำคลิปซะหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมมาเล่นตัวใหม่ให้ดูนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันนะฮะ บ๊ายบาย